ตรงนั้นนะพี่ขวามือ แม่งดักในไซส์ ผมน่าจะ smoke ให้หมดที่ผม smoke ให้หมด
โอ้ยเต็มหน้าเลย
ฝั่งเราด้วยนะ พี่ในไซส์พี่บ๊อบเออตรงนั้นนะมี ได้เลย
ยิงระเบิดก่อน ให้
30 seconds left.
กันดิถอยไปกันดิไปกัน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 
กันอยู่กันอยู่กัน
โอ้มังกรคำรามไม่หยุดกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยที่อ่ะ
ไปโยนปืนทิ้งดิ โยนปืนทิ้งแล้วซื้อใหม่
ไม่พักมันไม่หายเฟนมันไม่หาย ไม่คือกูโยนแล้วหายเว้ยแต่พอกูเก็บขึ้นมาใหม่มันไม่
โอ้
อ่ะกินอาหารนะ
One enemy remaining.
ไอ้เฟนกูให้มันกินอาหารแล้วมันหยุดร้อง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กลัวกลัวกลัวอยู่อยู่อยู่
เฟนกูมีเรื่องจะบอก
โอ้ยคุยเอ้ย กูโดนแฟดเย็ด
Last player standing.
ป่วย
ลูก
แม่ใครเกะกะวะ เอา โง่มันโง่มันโง่มันโง่
เหี้ยกูโดนแฟด
ไอ้เฟนกูมีอะไรจะบอก
นะเออ
แป๊บนึง คือเมื่อกี้กูงงนะกูทิ้งปืนมันก็ยังไม่หายใช่ไหม
อ่ะ
กูแค่กดชักมาให้มันกินหินอะมันหายเลย
<laughs> ให้มันกินข้าวเหรอ
เฮ้ยไอเฟรนเอามังกรมา
เออ